เฮ้ยเนาะ search หางานดีกว่า ดูดิกูจะได้งานอะไรหรือเปล่าเนี่ย กูจะลาออกมาจากเจ้าหน้าที่ กรมป่าไม้เนี่ยเออ งานอะไร อืม งานนี้น่าสนใจดีแฮะ เออ งานอะไรวะ search ก่อน อืม น่าสนใจดีนะ สมัครงานก็ได้วะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมนั้นชื่อชันชัยโพสัง แล้ววันนี้ผมนะครับนะก็ได้งานใหม่ ที่จะไปทำงานในอุทยานแห่งชาติภูเขาควาย ผมก็ได้สมัครงานไปฮะ ซึ่งผมนั้นก็เลือกที่จะไปทำงานที่นั่นนี่แหละ เพราะว่าเงินเดือนที่นั่นพอจะใช้ได้เลยแหละ ซึ่งผมก็ได้บอกสมัครงานเขาไปเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ผมก็ออกมาเดินเล่นครั้งสุดท้ายก่อนจะไปยังอุทยานแห่งชาติแห่งนั้น เรื่องราวทั้งหมด จะเป็นยังไงกัน เราจะไปด้วยกันเลยครับ หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางเพื่อที่จะไปสถานีรถไฟ เพื่อที่ผมจะได้ไปทำงานที่อุทยานแห่งชาติภูเขาควาย เฮ้ยในที่สุดก็มาถึงสักที เออ โอ้ยอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นี่หว่าที่เห็นในเว็บไซต์ ถ้าเราอยากจะต้องไปคุยกับเจ้าของเราต้องมาที่นี่ใช่ไหม อ๋อสวัสดีครับลุง อ๋อว่าไงอ่ะมาทำอะไรที่นี่อ่ะ อ๋อพอดีผมมาสมัครงานเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ อ่าลุงชื่ออะไรครับ อ๋อลุงชื่อลุงชัยอ่ะ ถ้านายอยากจะสมัครงานแล้วก็ฉันเตรียมของเอาไว้ในนั้นในในป่าหลังนั้นเรียบร้อยแล้วนะ คือของในบ้านหลังนี้เหรอครับ อ๋อใช่ได้ละนายเดินไปได้เลย เออโอเคครับ โอเคเออประตูเปิดเอาไว้แล้ว แล้วมีกล่องด้วย เนี่ย อ่า บัตรของเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวพกโทรศัพท์มาด้วยแล้วก็กี้นิดหน่อย บัตรของเจ้าหน้าที่ โอเค อ่านี่ก็จะเป็นบัตรประจำตัวเราฮะ โอเค บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูเขาควาย นายสันติโพสังโอเคชื่อเราฮะ อายุยี่สิบทำงานเป็นเจ้าหน้าที่หอที่หนึ่ง โอเค ที่เหลือค่อยอ่านแล้วกันแล้วก็ ถามลุงก่อน อ่าลุงครับ หน้าที่ผมต้องทำอะไรเหรอครับ หน้าที่ของนายแล้วก็อยู่ในสมุดนั่นไง ถ้านายต้องการความช่วยเหลืออะไรก็โทรมาหาฉันได้เลยนะ อ๋อโอเคครับ โอเค ถ้าเราต้องข้ามไปตรงนู้นคือต้องไปตรงนู้นใช่ไหมครับ อ๋อใช่ไงอ่ะ โอเค ไปก็ได้ โอ้สะพาน คือเหมือนเขาเล่าด้วยนะว่าถ้าเป็นช่วงที่น้ำแข็งมันไม่ค่อยหิมะไม่ตกนะ พายเรือข้ามได้เลยแต่ตอนนี้หิมะมา อืม โอ้ย โอเค เออ นี่น่าจะเป็นบ้านพักนะ เห็นเขาบอกว่าอุทยานแห่งนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใคร เอ๊ะไหนว่าหอคอยอ๋อน่าจะหอคอยตรงนี้ เอ่อ ที่หอประภาคาร โอเค พื้นที่อนุญาตให้ตกปลาได้ น่าจะตรงนู้น แต่ตรงนั้นก็น่าจะเป็นหอคอยที่เราต้องไปสินะ อืม มีแผนที่ด้วย เอ๊ะ ผมต้องขึ้นไปด้านบนใช่ไหม สูงใช้ได้เลยเนี่ย โอ้ จะตกลงมาเนี่ย คือแบบ โอ้ย สูงชิบหายเลย มีหอคอยหนึ่งด้วย แสดงว่าไม่ได้มีแค่เราคนเดียว ห้องนี้คือห้องอะไรอะ เอ่อ น่าจะเป็นแค่ห้องเก็บของเฉยๆมั้ง เออ เฮ้ย โอเค อ่า โอเค นี่น่าจะเป็นห้องทำงานของเราสินะ เออ โอเค เปิดอ่านเลยแล้วกัน โอเค ผมชื่อนายสันติชัยเวชนะ ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่หอที่หนึ่ง สิ่งที่ฉันจะต้อง สิ่งที่ฉันจะให้ทำต่อไปนี้ จะเขียนทั้งหมดแล้วจดในสมุดนี้ นายจะต้องทำงานอยู่ที่นี่เป็นเวลาถึงสามวัน และแต่ละหนึ่งวันนายจะได้เงินเดือน สองพันห้าร้อย บาท เรา เราได้หยุดถึงสิบวัน แค่นายทำหน้าที่สามหน้าที่ต่อไปนี้ ตลอดทั้งสามวัน แค่นี้เท่านั้น ฉันเขียนมันเอาไว้ในหน้าที่สาม โอเค หนึ่ง ตรวจสอบบริเวณโดยรอบของค่าของบ้านพักของนักท่องเที่ยวทั้งภายในและภายนอก หากพบความผิดปกติให้มาแจ้งฉันได้เลย โอเค สอง ฉัน ไอ อันนี้ขอเสริม ถ้านายต้องการความช่วยหรืออะไร ให้สามารถโทรหา โทรวิทยุไปหาหอสองได้เลย บางครั้งเขาอาจจะโทรวิทยุมาหานาย ข้อที่สาม เออสามถึงถ้าถึงประมาณใกล้มืดแล้ว ให้นายนั้นลงจากหอแล้วลาดตระเวนทั้งป่าและลาด และความผิดปกติภายในอุทยานแห่ง อุทยานหากพบความผิดปกติให้โทรไปหาหอที่สองหรือหอที่ หอที่สอง หอที่สองจะโทรมาหาฉันอีกที อืมสี่ อันนี้ที่เผื่อเอาไว้ทุกๆหอของเจ้าหน้าที่จะมีอาวุธปืนเอาไว้ภายในห้อง ในหอ ถ้านายอยู่ใน อันตรายสามารถใช้อาวุธปืน อันนั้นในการป้องกันตัวได้ โอเค หน้าที่ของนายมีแค่นี้ โอเค หน้าที่ โอเค ก็มืดแล้วฮะ โอเค ทีนี้มีอะไรไหม มีปืนนะ มีเข็มทิศ โอเค มีของครบครันเลย เออ โอเค หน้าที่ของผมก็คือ หน้าที่แรก ก็คือ ตรวจสอบบริเวณโดยรอบของบ้านพัก โอเค